สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นชั่วโมงที่1นะคะ กับครูนันทพัฒน์ศิริเขตนะคะ ก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ สำหรับชั่วโมงแรกก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้ จากภาพ เราจะเห็นว่ามีครูนิวกับเด็กๆอีก3คน ทั้งหมดเนี่ย จะทำอะไรเอ่ยนะคะ ครูนิวมีน้ำผลไม้อยู่ทั้งหมด3ชนิดนะคะบรรจุในแก้วขนาดเดียวกันก็มีน้ำส้มน้ำฝรั่งและน้ำสับปะรด คำถามถามว่าถ้าครูต้องการผสมน้ำผลไม้ ในแก้วเปล่าที่มีขนาดเดียวกันเพื่อทำน้ำผลไม้รวมสำหรับ1คน โดยใช้น้ำส้มครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่ น้ำฝรั่งเศษ1/5ของที่มีอยู่และน้ำสับปะรดทั้งหมดมาผสมกัน จะได้น้ำผลไม้รวมคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของแก้ว เราจะมีวิธีการคิดหาคำตอบได้อย่างไรก่อนอื่นเรามาตอบคำถามเพื่อ เป็นแนวทางในการหาคำตอบนะคะ ในการทำน้ำผลไม้รวม เราใช้ น้ำผลไม้ชนิดใดมากที่สุด และมากกว่าน้ำผลไม้ที่ใช้น้อยที่สุดอยู่เท่าใดนะคะมาดูว่าน้ำผลไม้ที่มีอยู่เนี่ย ก็คือน้ำส้ม นะคะ เป็นเศษ1/3น้ำฝรั่ง เศษ1ส่วนตอนแรกบอกเศษ1/5จริงนะคะแต่ว่าในแก้วนี้แบ่งออกเป็น6ส่วนเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเศษ1/6และ น้ำเสาวรส นะคะมีทั้งหมดเศษ4/9จากรูปภาพเนี่ยเราเปรียบเทียบกันนะคะ จะเห็นว่าน้ำเสาวรสเนี่ยมากที่สุดนะคะรองมา น้ำส้มนะคะแล้วก็สุดท้ายน้ำฝรั่งน้อยที่สุดนะคะเราก็จะได้ว่า น้ำ ผลไม้ ที่มากที่สุดคือน้ำเสาวรสเป็นเศษ4/9ลบด้วยน้ำผลไม้ที่น้อยที่สุดก็คือน้ำ ฝรั่ง คือเปะเท่ากับเศษ1/6นะคะ พิจารณาดูว่าตัวส่วนนี้ไม่เท่ากัน เราจะ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยการ สร้างตารางการคูณ เริ่มจาก9กับ6นะคะ ที่1ก่อน1คูณ9ได้9 1คูณ6ได้6ต่อไป ตรงนี้เหมือนเอาแม่สคูณมาคูณนะคะ2คูณ9ได้18 2คูณ6ได้12เอาแม่3มาคูณ3คูณ9ได้27 3คูณ6นะคะได้18จะเห็นว่าจำนวนที่น้อยที่สุด ที่2จำนวนเท่ากันก็คือ18นะ เราก็จะได้ว่าเศษ4ส่วน9คูณด้วยอะไรนะที่จะทำให้9เท่ากับ18ก็คือ2 2นี้คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เศษ1ส่วน6เราได้ว่าคูณด้วยที่3ก็คูณด้วยทั้งเศษและส่วน คูณออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ4 2 8 2 9 18ลบด้วย3 1 3 18ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถนำตัวเศษมาลบกันได้นะคะ8ลบ3ก็เหลือ5ก็จะได้ เศษ5ส่วน18คำตอบนะคะ ใช้น้ำเสาวรสมากที่สุดนะคะ และ มากกว่า น้ำผลไม้ที่น้อยที่สุดอยู่เศษ5ส่วน18นะคะ น้ำส้มที่ใช้มีปริมาณเป็นกี่เท่าของน้ำฝรั่ง เรามาดูที่ภาพก่อนนะคะน้ำส้มก็คือ เศษ1ส่วน3แก้วนะคะส่วนน้ำฝรั่งเศษ1ส่วน6แก้ว เป็นกี่เท่านั่นก็คือเอาน้ำส้มตั้ง ลบด้วยน้ำฝรั่งเศษ1ส่วน3ลบด้วยเศษ1ส่วน6ก็จะเท่ากับ3กับ6เนี่ยตัวส่วนไม่เท่ากันทำให้เท่ากันก่อนเราก็จะได้ว่า เอา2ส่วน2คูณกัน เศษ1ส่วน3นะคะลบด้วยเศษ1ส่วน6ตัวนี้ไม่ต้องคูณเพราะว่าตัวส่วนเท่ากับ6อยู่แล้วนะคะก็จะได้ เศษ2ส่วน6ลบเศษ1ส่วน6ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอา2กับ1ลบกันคำตอบ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน6ทีนี้เรามาหาคำตอบตั้งแต่คำถามแรกแล้วนะคะว่าถ้าครูต้องการผสมน้ำผลไม้ในแก้วเปล่าที่มีขนาดเดียวกันเพื่อทำน้ำผลไม้รวมสำหรับ1คน โดยใช้น้ำส้มครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่น้ำฝรั่งเศษ1ส่วน5ของที่มีอยู่ และน้ำเสาวรสทั้งหมดมาผสมกันจะได้น้ำผลไม้รวมคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของแก้ว วิธีคิดนะคะ เราก็ จะเริ่มจากน้ำส้มครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่หมายถึงว่าใช้น้ำส้ม เศษ1/3แก้ว น้ำฝรั่งเศษ1/5ของที่มีอยู่หมายถึงใช้น้ำฝรั่งเศษ1/6แก้ว น้ำเสาวรสทั้งหมดหมายถึงน้ำเสาวรสเศษ4/9แก้ว ดังนั้น จะได้น้ำผลไม้รวมคิดเป็นก็คือเอาน้ำผลไม้ทั้ง3ชนิดมารวมกันก็คือเศษ1/3บวกเศษ1/6บวกเศษ4/9จะเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะก็คือเป็น3เป็น6แล้วก็เป็น9เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เท่ากัน นะคะ เราก็ใช้วิธีการคูณเพิ่มเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากัน3คูณกับอะไรนะคะจำนวนอะไรที่เท่ากับ18นักเรียนจำได้ไหมคะตัวส่วน18มาจาก ค่ะที่เราหาน้ำอะไรน้ำผลไม้อะไรที่มากที่สุดนะคะ ก็จะได้ว่าเศษ1/3คูณด้วยเศษ6/6บวกด้วยเศษ1/6คูณด้วยเศษ3/3บวกด้วยเศษ4/9คูณด้วยเศษ2/2แก้ว พอคูณออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ เศษ6/18บวกเศษ3/18บวกเศษ8/18แก้ว คำตอบที่ได้นะคะเมื่อรวมแล้วก็จะได้6บวก3เท่ากับ9 9บวก8ก็เป็น17ดังนั้นคำตอบก็คือ17/8แก้วนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะที่เราหาได้ ว่า แต่ละชนิดใช้น้ำผลไม้ไปเท่าไหร่นะคะต่อหนึ่งผล น้ำผลไม้รวม1แก้วเนี่ย เราจะไปหาคำตอบต่อนะคะ ถ้าต้องการทำน้ำผลไม้รวมโดยใช้ส่วนผสม เท่าเดิม สำหรับ5คนจะต้องใช้น้ำผลไม้แต่ละชนิดเท่าใด นะคะอันดับแรกมาดูก่อนน้ำส้ม ตัวนี้นะคะ จากที่เดิมใช้เศษ6/18ใช่ไหมคะ เพิ่มอีก5คน ก็คือเอา5ไปคูณตัวเศษนะคะ6คูณ5เท่ากับ15เพราะฉะนั้นก็จะได้คำโทษค่ะ6คูณ5เท่ากับ30นะคะก็จะได้เศษ30ส่วน18น้ำฝรั่ง เศษ3ส่วน18นะคะคูณด้วย5ก็จะเท่ากับ เศษ15ส่วน18และสุดท้ายน้ำเสาวรสนะคะเศษ8ส่วน18คูณด้วย5ก็จะเท่ากับเศษ40ส่วน18เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะคะว่า จะใช้น้ำส้มอยู่เศษ3ส่วน เศษ30ส่วน18น้ำฝรั่งเศษ15ส่วน18น้ำเสาวรสเศษ40ส่วน18นะคะ ต่อ5คนนะคะ เรามาสรุปกันนะคะ จากชั่วโมงนี้เราเรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ ก็คือการ เปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราจะใช้วิธีนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน ตัวเศษใดมีค่ามาก เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า และการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ จะใช้วิธีทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบกันโดยพิจารณาตัวเศษส่วนใดที่มีตัวเศษมาก เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ สรุปว่าเศษส่วน2จำนวนเมื่อนำมา เปรียบเทียบกันก็จะเท่ากัน มากกว่าหรือน้อยกว่ากันอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่3ทางเลือกจะเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่การเปรียบเทียบเศษส่วนนี้จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ในชั่วโมงนี้ นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนการทบทวนเรื่องเศษส่วนกัน แล้ว ครูคิดว่ามันไม่ยากใช่ไหมคะเรา สามารถใช้ความรู้พื้นฐาน ในชั้นป.4 มาใช้ได้นะคะแต่เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูอยากให้เรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะเล่ม1หน้า4แบบฝึกหัดที่ 1.1 นะคะข้อ1ใหญ่และข้อ2ใหญ่ ไม่ยากนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วถ้าทำเสร็จ ถ่ายรูปส่งผ่านทาง Google Classroom นะคะ ครูจะรอตรวจผลงานของนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้ครูขอจบการ สอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้พบกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ